จักระสะดือ พลังชีวิต ความมั่นใจ และการตัดสินใจของตัวตน เมื่อพลังชีวิตเริ่มกลับมา จะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันอย่างเงียบงัน วันหนึ่ง คุณอาจตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากนอนต่อ ทั้งที่ร่างกายยังล้าอยู่ อีกวันหนึ่ง คุณอาจรู้สึกอยากขยับตัว อยากจัดห้อง อยากทำอะไรบางอย่างที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าไม่มีแรงพอจะทำ ความรู้สึกนี้ไม่ได้มาจากวินัยหรือการบังคับตัวเอง แต่มาจากพลังชีวิตภายในที่เริ่มไหลกลับมาอีกครั้ง จักระสะดือคือศูนย์กลางของพลังนี้ เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับแรงขับเคลื่อน ความอยากมีชีวิตอยู่ ความอยากสัมผัสโลก เมื่อพลังบริเวณนี้เริ่มฟื้น คุณจะสังเกตได้ว่าความเฉื่อยที่เคยเกาะกินใจเริ่มคลายออก แม้ปัญหาเดิมยังอยู่ สถานการณ์เดิมยังไม่เปลี่ยน แต่ความรู้สึกภายในกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เคยหนักจะเริ่มเบาลง สิ่งที่เคยมืดจะเริ่มมีช่องแสงเล็กๆ ให้หายใจได้มากขึ้น ในช่วงที่จักระสะดือเริ่มตื่น คุณอาจรู้สึกเหมือนตัวเองกลับมาเชื่อมต่อกับร่างกายอีกครั้ง ไม่ใช่แค่การรับรู้ว่าตัวเองเหนื่อยหรือหิว แต่เป็นการรู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่จริงๆ ลมหายใจมีความหมาย การขยับตัวมีความรู้สึก การได้อาบน้ำ กินอาหาร หรือออกไปเจอแสงแดด กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเติมพลังอย่างไม่น่าเชื่อ คนจำนวนมากที่เคยอยู่ในโหมดเอาตัวรอดมานาน จะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างนี้อย่างชัดเจน เพราะก่อนหน้านั้นชีวิตเหมือนถูกลดทอนเหลือแค่หน้าที่ ความรับผิดชอบ และการฝืนไปวันๆ แต่เมื่อพลังชีวิตเริ่มไหลกลับมา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องทนอยู่ แต่เป็นสิ่งที่สามารถรู้สึกกับมันได้อีกครั้ง ความเปลี่ยนแปลงนี้มักมาพร้อมกับความรู้สึกอยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่จริงใจมากขึ้น คุณอาจเริ่มเบื่อการฝืนยิ้ม เบื่อการทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความรู้สึกข้างใน และเริ่มเลือกสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม บางคนเริ่มกลับมาฟังเพลงที่ชอบ บางคนเริ่มอยากเดินออกไปข้างนอก บางคนเริ่มอยากคุยกับตัวเองอย่างอ่อนโยน สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณของพลังจักระสะดือที่กำลังฟื้น เพราะพลังชีวิตไม่ได้หมายถึงความยิ่งใหญ่หรือความสำเร็จเสมอไป แต่มันคือการรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์จะรู้สึก มีสิทธิ์จะอยาก และมีสิทธิ์จะใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับตัวตนจริง เมื่อพลังชีวิตเริ่มกลับมา คุณอาจสังเกตว่าความรู้สึกผิดที่เคยมีต่อการพักผ่อนเริ่มลดลง คุณเริ่มอนุญาตให้ตัวเองหยุดโดยไม่ต้องโทษตัวเองเหมือนก่อน เพราะลึกๆ คุณเริ่มเข้าใจว่า การมีชีวิตไม่ได้แปลว่าต้องวิ่งตลอดเวลา จักระสะดือที่เริ่มสมดุล จะสอนให้คุณฟังจังหวะของร่างกายและอารมณ์มากขึ้น และเมื่อคุณฟังตัวเองได้ดีขึ้น พลังงานก็จะไหลได้ดีขึ้นตามไปด้วย ความอยากใช้ชีวิตจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ในหลายกรณี การฟื้นของจักระสะดืออาจมาพร้อมกับความรู้สึกอ่อนไหวมากขึ้น คุณอาจรู้สึกกับสิ่งรอบตัวได้ชัดขึ้น ทั้งความสุขและความเศร้า ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะพลังชีวิตคือพลังของความรู้สึก เมื่อคุณไม่ปิดกั้นพลังนี้ คุณก็ไม่ปิดกั้นอารมณ์เช่นกัน แต่ความแตกต่างคือ คุณจะไม่จมอยู่กับอารมณ์เหมือนเดิม คุณจะรู้สึกมัน รับรู้มัน และปล่อยให้มันผ่านไปได้ง่ายขึ้น นี่คือสัญญาณว่า พลังชีวิตไม่ได้ถูกกดทับอีกต่อไป สุดท้ายแล้ว เมื่อพลังชีวิตเริ่มกลับมา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ภาระเหมือนที่ผ่านมา แม้จะยังมีวันที่เหนื่อย มีวันที่ท้อ มีวันที่ไม่อยากทำอะไร แต่ลึกๆ จะมีบางอย่างในตัวคุณที่ยังอยากอยู่ อยากดูต่อ อยากเห็นว่าชีวิตจะพาไปทางไหนต่อ ความรู้สึกนี้เองคือหัวใจของจักระสะดือที่กำลังทำงานอีกครั้ง เป็นพลังเงียบๆ ที่ไม่ได้โวยวาย แต่มั่นคงพอจะพาคุณก้าวต่อไปโดยไม่ต้องฝืน และเมื่อพลังนี้กลับมา ชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆ เริ่มขยับตามไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ ความมั่นใจที่เกิดจากจักระสะดือไม่ใช่ความมั่นใจแบบที่ต้องแสดงออก ไม่ใช่ความกล้าที่ต้องพูดเสียงดัง หรือความเชื่อมั่นที่ต้องมีคนปรบมือให้ แต่มันเป็นความรู้สึกนิ่งลึกอยู่ข้างใน เป็นความรู้สึกที่คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองกับใครอีกต่อไป เมื่อจักระสะดือเริ่มสมดุล คุณจะค่อยๆรับรู้ว่า ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาจากการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ต่อให้คุณยังไม่เก่งพอ ยังไม่พร้อมพอ หรือยังไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ความรู้สึกลึกๆภายในจะบอกคุณว่า คุณมีสิทธิ์ยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ในอดีต หลายคนเติบโตมากับความรู้สึกว่าตัวเองต้องพิสูจน์ ต้องทำให้ดี ต้องไม่พลาด ต้องไม่อ่อนแอ ความมั่นใจจึงถูกผูกติดกับผลลัพธ์และการยอมรับจากคนรอบข้าง แต่เมื่อจักระสะดือเริ่มเปิด ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆคลายออก คุณจะเริ่มรู้สึกว่า แม้ใครจะไม่เห็นด้วย แม้ใครจะไม่เข้าใจ
คุณก็ยังรู้สึกโอเคกับการตัดสินใจของตัวเอง ความมั่นใจแบบนี้ไม่ทำให้คุณดื้อหรือแข็งกระด้าง แต่ทำให้คุณสงบและมั่นคงมากขึ้น เพราะคุณไม่ต้องต่อสู้เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองอีกต่อไป ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น คุณกล้าพูดคำว่าไม่ โดยไม่รู้สึกผิด คุณกล้าหยุดอธิบายตัวเอง เมื่อรู้ว่าการอธิบายไม่ได้ช่วยให้ใครเข้าใจมากขึ้น คุณเริ่มเลือกเงียบในบางสถานการณ์ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าพลังของคุณไม่จำเป็นต้องถูกใช้กับทุกคน เมื่อจักระสะดือสมดุล ความมั่นใจจะไม่ผลักคุณให้ต้องเอาชนะใคร แต่จะพาคุณกลับมาอยู่กับขอบเขตของตัวเองอย่างชัดเจน ความมั่นใจจากจักระสะดือยังเชื่อมโยงกับการรู้สึกมีคุณค่าในแบบที่ไม่ต้องเปรียบเทียบ คุณจะเริ่มสังเกตว่า ความอิจฉา ความรู้สึกด้อย หรือความรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าคนอื่น เริ่มเบาลง ไม่ใช่เพราะชีวิตคุณดีกว่าคนอื่น แต่เพราะคุณเลิกเอาชีวิตตัวเองไปวัดกับเส้นทางของใคร ความมั่นใจแบบนี้ทำให้คุณมองเห็นว่าทุกคนมีจังหวะของตัวเอง และจังหวะของคุณก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เมื่อจักระสะดือทำงานดีขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการตัดสินใจของตัวเองมีน้ำหนักมากขึ้น ไม่ใช่เพราะมันถูกเสมอ แต่เพราะคุณยอมรับผลลัพธ์ของมันได้ ไม่ว่าจะออกมาดีหรือไม่ดี คุณจะไม่โทษตัวเองซ้ำๆ ไม่จมอยู่กับคำว่า ถ้าตอนนั้นฉันทำอีกแบบหนึ่ง ความมั่นใจจากภายในจะช่วยให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ โดยไม่ทำร้ายตัวเอง และนั่นคือรากฐานของความมั่นคงทางอารมณ์อย่างแท้จริง อีกหนึ่งสัญญาณสำคัญคือ คุณจะไม่รู้สึกต้องรีบพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นใคร ความเร่ง ความร้อนรน และความกังวลว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไร จะค่อยๆลดลง คุณอาจยังมีเป้าหมาย ยังอยากพัฒนา แต่แรงผลักจะไม่มาจากความกลัวอีกต่อไป มันจะมาจากรู้สึกว่าคุณอยากเติบโตเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อหนีการถูกตัดสิน ความมั่นใจแบบนี้จะทำให้คุณเดินช้าลงแต่มั่นคงขึ้น ในระดับลึก ความมั่นใจที่เกิดจากจักระสะดือ คือการกลับมาเชื่อมกับตัวตนแท้จริง คุณไม่ต้องสร้างบุคลิกใหม่ ไม่ต้องแข็งแรงเกินจริง และไม่ต้องซ่อนความเปราะบาง เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่าการมีชีวิตคือการมีทั้งความกล้าและความกลัวอยู่พร้อมกันได้ เมื่อคุณยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเองอย่างเต็มที่ ความมั่นใจจะไม่ใช่เกราะป้องกันอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยภายในใจ ที่คุณสามารถกลับมาได้เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
เมื่อจักระสะดือเริ่มทำงานอย่างสมดุล สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด คือวิธีที่คุณตัดสินใจในชีวิต ก่อนหน้านี้หลายคนใช้ชีวิตอยู่กับความลังเล ถามคนอื่นตลอด กลัวเลือกผิด กลัวพลาด กลัวเสียใจในภายหลัง การตัดสินใจแต่ละครั้งจึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัวซ่อนอยู่ลึกๆ แต่เมื่อพลังของจักระสะดือเริ่มไหลดีขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการเลือกไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณมั่นใจว่ามันจะถูกเสมอ แต่เพราะคุณเริ่มเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในของตัวเองมากขึ้น คุณเริ่มฟังเสียงเงียบๆข้างในที่เคยถูกกลบด้วยความคิด ความคาดหวัง และเสียงของคนรอบข้าง การตัดสินใจจึงไม่ต้องใช้พลังเยอะเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต้องคิดวน ไม่ต้องชั่งน้ำหนักจนหมดแรง เพราะลึกๆ คุณเริ่มรู้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรกับสิ่งนั้นจริงๆ ในช่วงที่จักระสะดือยังอ่อนแอ หลายคนจะใช้ชีวิตโดยพยายามเลือกในแบบที่ปลอดภัย เลือกในแบบที่ไม่โดนตำหนิ เลือกในแบบที่คนอื่นยอมรับ แม้ข้างในจะไม่สบายใจ แต่ก็ฝืนไปเพราะกลัวผลลัพธ์ของการไม่ทำตาม เมื่อเวลาผ่านไป การใช้ชีวิตแบบนี้จะค่อยๆ ตัดขาดคุณออกจากตัวเอง ทำให้คุณไม่แน่ใจว่าความรู้สึกไหนคือของจริง ความต้องการไหนเป็นของคุณจริงๆ แต่เมื่อจักระสะดือเริ่มฟื้น พลังชีวิตจะช่วยพาคุณกลับมารับรู้ความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มแยกออกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มาจากความกลัว หรือมาจากความรู้สึกจริง และทันทีที่คุณแยกสองอย่างนี้ออกได้ ความลังเลจะลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ความชัดในการตัดสินใจที่เกิดจากจักระสะดือไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนใจร้อนหรือด่วนตัดสิน ตรงกันข้าม คุณจะรู้สึกนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น และฟังตัวเองมากขึ้น คุณอาจใช้เวลาคิดน้อยลงแต่ลึกขึ้น การตัดสินใจจะไม่ใช่การหนีความกลัว แต่เป็นการเลือกในสิ่งที่สอดคล้องกับพลังชีวิตของคุณณเวลานั้น ต่อให้ผลลัพธ์ออกมาไม่สมบูรณ์แบบ คุณก็จะไม่รู้สึกโทษตัวเองเหมือนเดิม เพราะคุณรู้ว่าการตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ในช่วงเวลานั้นจริง ๆ อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือ คุณจะเริ่มเลิกถามคนอื่นมากเกินไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่ฟังใคร แต่เพราะคุณไม่ใช้เสียงของคนอื่นมาทับเสียงของตัวเองอีกต่อไป คุณอาจยังรับฟังคำแนะนำ แต่จะไม่หลงทางเพราะความคิดเห็นที่หลากหลายเหมือนเดิม จักระสะดือที่สมดุลจะช่วยให้คุณกรองข้อมูลภายนอก และกลับมาถามตัวเองว่า อะไรที่รู้สึกใช่สำหรับฉันจริง ๆ เมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ ความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นโดยไม่ต้องฝึกฝืน การตัดสินใจที่ชัดขึ้น ยังทำให้พลังงานชีวิตไหลลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะความลังเลคือหนึ่งในสิ่งที่กินพลังชีวิตมากที่สุด เมื่อคุณหยุดคิดวน หยุดกลัวการเลือกผิด และยอมรับว่าการเลือกคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ พลังงานที่เคยติดค้างจะเริ่มเคลื่อนที่ ชีวิตจะเริ่มขยับ แม้จะยังไม่รู้ปลายทางชัดเจน แต่คุณจะไม่รู้สึกติดอยู่กับที่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในระดับลึก การตัดสินใจที่ชัดขึ้นจากจักระสะดือคือการกลับมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ การเลือกเป็นของคุณ และผลลัพธ์ก็เป็นของคุณเช่นกัน ไม่ต้องโยนความผิดให้ใคร ไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตหนักขึ้น แต่กลับทำให้คุณรู้สึกมีพลังมากขึ้น เพราะคุณไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตให้คุณใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอีกต่อไป และเมื่อการตัดสินใจเริ่มมาจากภายในอย่างแท้จริง เส้นทางชีวิตของคุณจะค่อยๆ ชัดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับหรือเร่งรีบ เมื่อจักระสะดือเริ่มฟื้น และพลังงานเริ่มไหลได้อย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งหนึ่งที่คุณจะสังเกตได้ชัดคือ ความสัมพันธ์ของคุณกับอารมณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่อารมณ์เหมือนสิ่งที่ต้องกด ต้องเก็บ ต้องซ่อน หรือบางครั้งก็ระเบิดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ จะค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่คุณรับรู้ และอยู่ร่วมกับมันได้อย่างเป็นมิตร อารมณ์ไม่ได้หายไป แต่การไหลของมันเริ่มลื่นขึ้น ไม่ติดขัด ไม่ค้างคาอยู่ภายในเหมือนเมื่อก่อน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอั้นน้ำตา ไม่จำเป็นต้องฝืนยิ้ม และไม่จำเป็นต้องแกล้งเข้มแข็งในวันที่หัวใจล้า เพราะร่างกายและพลังงานภายในเริ่มอนุญาตให้ความรู้สึกได้เคลื่อนผ่าน ในช่วงที่จักระสะดือยังอ่อนแอ หลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่า การแสดงอารมณ์คือความอ่อนแอ การร้องไห้คือความพ่ายแพ้ การโกรธคือสิ่งที่ไม่ควรมี ความรู้สึกจึงถูกเก็บกดสะสมไว้ทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว จนกลายเป็นความหนัก ความตึง และความเหนื่อยล้าที่อธิบายไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไป อารมณ์ที่ถูกกดไว้เหล่านี้จะหาทางออกของมันเอง บางคนระเบิดใส่คนที่ไม่เกี่ยวข้อง บางคนหันไปทำร้ายตัวเองในรูปแบบที่มองไม่เห็น แต่เมื่อจักระสะดือเริ่มเปิด พลังชีวิตจะช่วยให้คุณรับรู้ว่า การรู้สึกคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดหรือควบคุมอย่างเข้มงวด คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์มาแล้วก็ไป ความเศร้ามาเป็นคลื่น ความโกรธผุดขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดลง ความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องยึดไว้ให้นานที่สุด คุณไม่ต้องพยายามจัดการอารมณ์ด้วยความคิดตลอดเวลา แต่ปล่อยให้ร่างกายและพลังงานภายในทำหน้าที่ของมันเอง การหายใจลึกๆ การรู้สึกถึงท้อง การรับรู้ถึงความตึงหรือความอุ่นในร่างกาย จะช่วยให้อารมณ์ไหลผ่านได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องวิเคราะห์มากมาย นี่คือสัญญาณของจักระสะดือที่เริ่มทำงานอย่างสมดุล ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ คุณจะไม่รู้สึกผิดกับอารมณ์ของตัวเองเหมือนเดิม คุณไม่โทษตัวเองที่เศร้า ไม่ตำหนิตัวเองที่โกรธ และไม่รีบผลักไสความรู้สึกที่ไม่สบายใจออกไป
คุณเริ่มเข้าใจว่าอารมณ์คือข้อมูล เป็นภาษาของร่างกายและจิตใจที่กำลังสื่อสารกับคุณ เมื่อคุณฟังมันโดยไม่ตัดสิน อารมณ์ก็จะไม่จำเป็นต้องตะโกน หรือทำร้ายคุณเพื่อให้ถูกได้ยิน เมื่ออารมณ์ไหลได้ดีขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ
คุณจะสื่อสารความรู้สึกของตัวเองได้ตรงขึ้น โดยไม่ก้าวร้าวและไม่ปิดกั้น คุณสามารถบอกว่าไม่โอเค โดยไม่รู้สึกผิด คุณสามารถขอพื้นที่โดยไม่ต้องอธิบายยืดยาว และคุณสามารถอยู่กับความรู้สึกของคนอื่นได้ โดยไม่แบกรับมันทั้งหมดไว้กับตัวเอง จักระสะดือที่สมดุลจะช่วยให้คุณแยกแยะได้ว่า อะไรคืออารมณ์ของคุณ และอะไรคืออารมณ์ที่คุณไม่จำเป็นต้องถือไว้ ในระดับลึก การที่อารมณ์ไหลอย่างเป็นธรรมชาติ คือการคืนพลังชีวิตให้กับตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณกดอารมณ์ พลังงานส่วนหนึ่งจะถูกใช้ไปกับการควบคุม แต่เมื่อคุณยอมให้ความรู้สึกเคลื่อนผ่าน พลังงานนั้นจะถูกปลดปล่อยและกลับมาเลี้ยงชีวิตของคุณอีกครั้ง คุณจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้น โล่งขึ้น และเป็นตัวเองมากขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่ออารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้ ชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆ กลับมาอยู่ในจังหวะที่เป็นธรรมชาติของมันเอง เมื่อจักระสะดือเริ่มกลับมาทำงานอย่างสมดุลสิ่งหนึ่ง ที่ค่อยๆ ฟื้นขึ้นมาอย่างเงียบงัน คือความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่คุณค่าที่ต้องพิสูจน์ผ่านความสำเร็จ ไม่ใช่คุณค่าที่ต้องมีใครมารับรอง และไม่ใช่คุณค่าที่ต้องแลกกับการทำให้ทุกคนพอใจ แต่เป็นความรู้สึกลึกๆ ที่คุณรับรู้ได้ด้วยตัวเองว่า การมีอยู่ของคุณมีความหมายโดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ก่อนหน้านี้ หลายคนใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกว่า ต้องดีพอ ต้องเก่งพอ ต้องพร้อมพอ ถึงจะสมควรได้รับความรักหรือการยอมรับ ความคิดแบบนี้ค่อยๆ กัดกินคุณค่าภายใน จนคุณมองตัวเองผ่านสายตาของคนอื่น มากกว่าผ่านความรู้สึกของตัวเอง เมื่อจักระสะดือเริ่มฟื้น พลังชีวิตจะพาคุณกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนจริง ๆ ที่ไม่ได้ถูกนิยามด้วยบทบาท หน้าที่หรือความคาดหวัง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าแม้ในวันที่ไม่ได้ทำอะไรพิเศษ แม้ในวันที่อ่อนแอ แม้ในวันที่ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อ ความรู้สึกนี้ไม่ได้ทำให้คุณหยุดพัฒนา แต่ทำให้การพัฒนามาจากความรักต่อตัวเอง ไม่ใช่ความเกลียดหรือความรู้สึกไม่พอในสิ่งที่เป็นอยู่ หลายคนที่จักระสะดืออ่อนแอ มักมีเสียงภายในที่คอยตำหนิตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทำอะไร เสียงนั้นจะบอกว่ายังไม่ดีพอ ยังช้าไป ยังด้อยกว่า เมื่อพลังของจักระสะดือเริ่มกลับมา เสียงนั้นจะค่อยๆเบาลง
คุณอาจยังได้ยินมันอยู่บ้าง แต่คุณจะไม่เชื่อมันทั้งหมดเหมือนเดิม คุณเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น เข้าใจมากขึ้น และให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น นี่คือสัญญาณของการกลับมารู้สึกมีคุณค่าในระดับที่ลึกมาก ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองที่เกิดจากจักระสะดือ ไม่ได้ทำให้คุณหยิ่ง หรือเห็นตัวเองเหนือใคร แต่ทำให้คุณเลิกเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับชีวิตของคนอื่น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการเดินช้าไม่ได้แปลว่าล้มเหลว การพักไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ และการเปลี่ยนใจไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ คุณเริ่มเคารพจังหวะของตัวเอง และเมื่อคุณเคารพจังหวะของตัวเองได้ คุณก็จะเคารพจังหวะของคนอื่นได้ โดยไม่รู้สึกกดดันหรือแข่งขัน อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คือคุณจะไม่ยอมแลกคุณค่าของตัวเองกับการถูกยอมรับอีกต่อไป คุณจะเริ่มตั้งขอบเขตได้ชัดขึ้น ไม่ใช่เพราะโกรธหรือปิดใจ แต่เพราะคุณรู้ว่าคุณสมควรได้รับการปฏิบัติที่ดี คุณจะไม่ทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเล็กลง ไม่ทนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลดค่าตัวเองเพื่อให้ใครสบายใจ การเลือกเดินออกมาในบางครั้ง จึงไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเคารพคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ในระดับลึกที่สุด การกลับมารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง คือการกลับมารู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิต มีความรู้สึก มีความต้องการ และมีความฝัน โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร คุณไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบถึงจะรักตัวเอง ไม่ต้องรอให้หายดีถึงจะยอมรับตัวเอง และไม่ต้องรอให้ชีวิตเรียบร้อย ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เมื่อจักระสะดือทำงานอย่างสมดุล คุณจะเริ่มยืนอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ แม้โลกภายนอกจะยังไม่เปลี่ยน แต่ความรู้สึกภายในจะมั่นคงพอที่จะรองรับทุกความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิต เมื่อจักระสะดือเริ่มตื่น และพลังชีวิตเริ่มไหลกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้น โดยที่คุณอาจทันสังเกตในตอนแรก คือพลังสร้างสรรค์ที่เริ่มขยับจากภายใน ไม่ใช่ความอยากสร้างเพื่อเอาชนะ ไม่ใช่ความพยายามทำอะไรให้ดูดีในสายตาคนอื่น แต่เป็นแรงผลักเงียบๆที่ทำให้คุณอยากถ่ายทอดบางอย่างออกมา อยากพูด อยากเขียน อยากเล่า อยากทำบางสิ่งจากข้างในตัวเอง โดยไม่ต้องมีเหตุผลรองรับมากนัก ความรู้สึกนี้แตกต่างจากแรงผลักดันแบบเดิมที่มาจากความกลัวหรือความกดดัน เพราะมันไม่เร่ง ไม่บังคับ และไม่ตึงเครียด มันมาในรูปของความอยากที่อ่อนโยนแต่ชัดเจน
ในช่วงที่จักระสะดือถูกกดทับ พลังสร้างสรรค์มักถูกปิดไปพร้อมกับอารมณ์และความรู้สึก หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่สร้างสรรค์ หรือไม่มีอะไรจะให้โลก ทั้งที่จริงแล้วพลังนั้นไม่ได้หายไป แต่มันถูกฝังอยู่ใต้ความกลัวการถูกตัดสิน ความกลัวการไม่ดีพอ และความกลัวว่าจะทำออกมาแล้วไม่มีใครเห็นค่า เมื่อจักระสะดือเริ่มฟื้น พลังชีวิตจะค่อยๆละลายชั้นของความกลัวเหล่านี้ออก ทำให้พลังสร้างสรรค์เริ่มหายใจได้อีกครั้ง คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเก่งก่อนถึงจะเริ่ม ไม่จำเป็นต้องพร้อมก่อนถึงจะลอง และไม่จำเป็นต้องมีคนรอฟังถึงจะเล่า พลังสร้างสรรค์ที่ตื่นขึ้นจากจักระสะดือ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศิลปะ หรือการทำงานเชิงสร้างสรรค์ในความหมายแคบ แต่มันแทรกอยู่ในวิธีที่คุณใช้ชีวิต วิธีที่คุณจัดการกับปัญหา วิธีที่คุณเล่าเรื่องของตัวเอง และวิธีที่คุณเลือกแสดงออกต่อโลก คุณอาจเริ่มมองเห็นทางเลือกใหม่ๆ ในสถานการณ์เดิม คุณอาจเริ่มเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป หรือคุณอาจเริ่มกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องปรับให้เข้ากับกรอบเดิมๆ พลังนี้คือพลังของการให้กำเนิดสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความคิด มุมมอง หรือการแสดงออกของตัวตน เมื่อพลังสร้างสรรค์ไหลได้ดีขึ้น ชีวิตทั้งชีวิตจะเริ่มรู้สึกมีสีสันมากขึ้น แม้จะยังเผชิญกับความท้าทายเดิม แต่คุณจะไม่รู้สึกแห้งแล้งหรือว่างเปล่าภายในเหมือนก่อน เพราะคุณมีช่องทางในการถ่ายทอด และระบายพลังชีวิตออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อคุณยอมให้พลังนี้ไหลโดยไม่ตัดสิน ไม่เร่ง และไม่บังคับ มันจะกลายเป็นแรงหล่อเลี้ยงชีวิตที่เงียบแต่ทรงพลัง พาคุณกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่รู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างแท้จริง
เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ สิ่งที่จักระสะดือกำลังบอกคุณ ไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่คือภาพรวมของการกลับมามีชีวิตจริงอีกครั้ง พลังชีวิตที่ค่อยๆฟื้น จนคุณเริ่มอยากตื่นมาใช้วันใหม่ ความมั่นใจเงียบๆที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ การตัดสินใจที่ชัดขึ้น เพราะคุณฟังตัวเองได้มากขึ้น อารมณ์ที่เริ่มไหลไม่อั้น ไม่กด ไม่ฝืน ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองที่ไม่ต้องแลกกับการพิสูจน์ และพลังสร้างสรรค์ที่เริ่มตื่นโดยไม่รู้ตัว ทุกอย่างนี้เชื่อมโยงกันเป็นเส้นเดียวกัน เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังกลับมาเชื่อมกับตัวตนจริง และพลังชีวิตภายในอย่างเป็นธรรมชาติ และถ้าคุณรู้สึกว่าหลายอย่างตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจังหวะที่พลังของคุณกำลังเริ่มไหลอีกครั้ง